เกม Roblox ที่เล็กที่สุด ว้าวเล่นอยู่ศูนย์คนนะครับ นี่คือภาพตัวเกมของเขานะครับ ก็คือมีคนเอ่อตัวเล็กตัวจิ๋วนะครับ อยู่ในพื้นที่เล็กๆ <laughs> เป็นจำนวนมากติดอยู่ น่าจะเป็นด่านแรกนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ที่เล็กที่สุดนะครับ ดูจากขนาดตัวละครผมได้เลย เล็กมากๆเลยครับ อันนี้ผมพยายามซูมเข้าไปแล้วนะ ก็คือซูมไม่ได้ ปกติตัวละครเรามันจะซูมได้แค่นี้ใช่ปะแล้วถ้าเกิดว่าเราเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ไปอย่างนี้ มันก็คือเป็นตัวละครที่แบบหัวเราจะอยู่ประมาณนี้เว้ย แต่ว่าตอนนี้ตัวเราเล็กมากๆ เล็กมาก อ่ะ มาดูกันนะครับว่าเกมกระโดดเล็ก ๆ แบบนี้ เอ่อ มันเป็นเกมที่เล็กมากๆ แล้วก็สูงมากๆ เช่นเดียวกัน เล็กมากตัวละครผมเนี่ยผมซูมเข้าอีกไม่ได้เว้ย เล่นเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็ไม่ได้เนี่ย ตัวละครผมมันเล็กจิ๋วเดียว แล้วตายไหมเนี่ย ผมตกนานแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมยังไม่ตายอ่ะเลือดตัวผมเล็กเกินออกกว่าจะตกถึง โอ้โห ไม่นะ เราพยายามห้ามตายนะครับ ตัวเราเล็กมากนะครับ <laughs> เออ เออ เล่นอย่างลำบาก เออ เฮ้ย แผ่นลื่นอีกอ๋อโอเค โอเค ตายไหมเนี่ยตัวเราสั้นพอดี โอเค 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 โอ้ ต้องมาเริ่มใหม่วะเนี่ย ตัวมันเล็กอะมันเล่นยาก เราเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งไม่ได้ด้วย เราจะต้องเล่นมุมมองเนี้ย ฮึบ <laughs> โอ้ยลำบาก ซูมสูงสุดได้แค่นี้ โอเค อย่างน้อยก็มี checkpoint เลยวะ ข้างหน้าเรา ฮึบ โอเค โอ้โห no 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 ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ นี่แค่ด่านแรกนะเนี่ย เล่นยากมากเพราะมุมมองเราไม่ชินครับ ใครที่ไม่เชื่อผมลองมาเล่นดูเฮ้ยเรามันไม่ชินมุมมองไว้เพราะอันนี้เป็นมุมมองที่เล็กมาก เล็กแบบซูมได้แค่เนี้ย โอ้ มันจะเล่นยังไงอะเล่นยากมากนะ ใครที่บอกว่ามี obby ที่เล่นยากสุดๆนี่ผมแนะนำให้มาเล่น obby นี้ดูก่อน ใครมันจะเล่นได้วะ ถ้าผมผ่านนี้ กดไลค์ให้ผมด้วยนะ เย้ มาละ มาละ โอเค อันนี้คือจะไม่ชนหัวเรา ผมเข้าใจถูกใช่ไหม โอเค โอเคโอ้ยยากเกิน ยากเกิน เอ่อ มันมีซื้อเครื่องมือ feeling คืออะไรวะ เครื่องมือ feeling เครื่องมือ feeling คืออะไรวะ เครื่องมือโยน คืออะไรวะครับ <laughs> ซื้อขดเลือกลวดแรงโน้มถ่วงดิ มันคืออะไรอะครับ มันคืออะไร เอา feeling ก่อนแล้วกัน feeling นี่คืออะไร อ่า feeling โอเค feeling มันคืออะไร เครื่องมือโยนนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องมือไว้แกล้งคนอื่นนะ ในเซิร์ฟมีแค่ผมคนเดียวเนี่ย เกมยิ่งไม่มีใครรู้จัก ไหนอะของผมฆ่าตัวตายก่อน ไหนอะเครื่องมือผม ผมซื้อไปแล้วนะ ว้าว scam นะครับ ว้าว item ผมอยู่ไหน ว้าวในนี้ก็ไม่มีนะครับ ว้าว <laughs> ผมโดนหลอกหนึ่งร้อย Robux ครับ เรายังโง่อีกรอบนึงหรือเปล่า ซื้อขดลวดแรงโน้มถ่วง เรายังโง่อีกรอบนึงหรือเปล่า ฮึบรอบนี้คงจะได้นะ ว้าว ไม่ได้ด้วย อะไรวะเนี่ย เกมผมซื้อไปสองอย่างเลยนะเว้ย reset ตัวละคร ไม่ได้การนะเนี่ยแบบเนี้ยสองร้อย Robux เอาคืนมา <laughs> โอ้เสีย Robux ฟรีอีกเออโอเคผ่านตรงนี้มาได้ก็ถือว่าบุญแล้วนะครับเออ เออ เอาละ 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 โอ้อู้อู้อู้สองร้อย Robux ฉันมันหายไปแล้วฉันจะต้องมาเล่นอะไรวะเนี่ยเว้าวทรมานตัวเองสิ้นดีนะเว้าวเว้าวทรมานสิ้นดี ว้าวมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยอันนี้คือบล็อกอะไรครับ บล็อกหายเฮ้ยต้องเร็วแล้วดิเฮ้ยจุ๊บเย้กดไลค์ด้วยนะตามสัญญาตามสัญญาทุกคนกดไลค์ด้วย อ๋อกำ กำแพงที่ชนแล้วตายอ่ะ <laughs> เอ่อเราต้องไปยังไงเนี่ยเราต้องหันข้างโอ้โหเล่นยากมากมุมมองเนี่ยโอ้โห โอ้โห แล้วตายแต่ละทีกว่าจะเกิดด้วยนะตัวเรามันเล็กกว่าจะ หล่นไปถึงก้นแมป อ่าฮะ อ้าว what แล้วมาเริ่มต้นตรงนี้ได้ไงครับ what มาเริ่มต้นจุดเริ่มต้นได้ไงครับมาผมกลับมาถึงจุดเดิมแล้วผมกลับมาถึงจุดเดิมไปทางอื่นดูดิ อ่าฮะ โอ้มันจะไปยังไงครับชนอันสีแดงนี้ก็ไม่ได้ครับ โมมันจะไปยังไงครับเอ้ยอันตราย checkpoint นี้ไม่ควรเหยียบเด็ดขาดนะครับ โอเคสมแล้วนะครับที่เป็นเกมที่เล็กที่สุดในโลกเพราะมันเล็กมากจนเล่นยากที่สุดในโลกเหมือนกันครับโอ้ ใครที่มันเล่นผ่านนะมันอัดคลิปลง TikTok แล้วแท็กผมมาดิมันจะเกินไปละมันเกินไปเวลาตายแต่กว่าจะเกิดอีกแต่ละที ฮึบเอ้ยก็ไปได้นี่หว่า ฮึบโอ้เกือบชนอุ้ยถ้าผมไปได้สาธุสาธุสาธุ อ้าโอ้ยเพิ่มมาเหยียบอันนี้ปะเนี่ย no no ต้องมาเริ่มตรงนี้มั้ยลุ้นดูกว่าจะตายได้กว่าจะล่วงถึงพื้นอีก มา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 รีบล่วงสาธุสาธุสาธุ no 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 กดไลค์ให้ผมด้วย <laughs> โอ้ทรมานมาเล่นเกมเนี้ย มันแบบนิดๆหน่อยๆมันก็ตายแล้วอ่ะอ้าวดูดิยังไม่ทำอะไรเลย ขอร้อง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  ขอร้องอ้าว reset ตัวละคร <laughs> เล่นโคตรยาก แต่ว่าความสามารถผมมันไม่ได้มีแค่นี้ดิ ไม่ได้มีแค่นี้ดิ ไม่มีแค่นี้กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วย ว้าวมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับความสามารถผมไม่ธรรมดาจริงนะครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งสตินะครับก่อนสตาร์ท เฮ้ยอุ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 ้ยไอไอเนี่ยอันตรายไอเนี่ยไอไอตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันตรายไอ checkpoint ตรงเนี้ยไม่เคยชีวิตนี้ไม่เคยกลัว checkpoint เลย what ต้องมาเริ่มนี่อีกละ โอ้ย ไม่ไหวกับเกมนะน้องเว้ย โดนหลอกไปสองร้อย Robux ไม่พอคือผมต้องมาเริ่มเล่นเกมใหม่ค้นด้วยเหรอครับ อะไรนะครับมันใช่กิจของสงฆ์ไหมครับคืออะไรครับคือสองร้อย Robux ผมก็คือเสียฟรีเหรอครับโอ้โหมันใช่กิจของสงฆ์ไหมครับแบบนี้เห็นไหมตัวผมหัวเหลืองๆเนี่ยหัวโล้นๆเหลืองๆ ไอ obby ที่ว่ายากที่สุดในเกม Roblox ที่เราเพิ่งเล่นไปเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วจำได้ปะไอ obby ที่แบบยากๆอ่ะลองมาเล่นเกมนี้ดู <laughs> เออเออ เนี่ยเวลา reset ตัวละครแล้วตัวผมมันกระจายเนี่ยมันอาจจะมาเหยียบเออพูดยังไม่ทันขาดคำว่ามันอาจจะมาเหยียบโดน checkpoint โอ้ยต้องมาเริ่มต้นใหม่เนี่ย อยากเคกบาลคนสร้างเกม <laughs> ว้าย แล้วสองร้อย Robux ผมมันไปไหนอะอุปกรณ์ที่ออกเข้าเกมใหม่ดูไหมเฮ้ยกลับเข้าเกมใหม่แล้วได้ของเฮ้ยเฮ้ยกลับเข้าเกมใหม่แล้วได้ของว่ะเครื่องมือโยนนี่คืออะไรเครื่องมือโยนนี่คืออะไรบอกผมมาก่อนบอกผมมาก่อน มันคืออะไรอะเครื่องมือโยน ไม่รู้นะครับแต่ว่า ไม่รู้ครับเครื่องมือโยนคืออะไรครับอุปกรณ์ก็ไม่มีให้เดาเลยมีอันนี้ด้วยสปริงโอ้สปริงโดดสูงว้าว ว้าวเกมง่าย ว้าวมีสปริงโดดสูงแล้วนะครับไม่ธรรมดานะครับชายคนนี้ต่อมาเขานั้นก็จะพิชิต obby ได้อย่างง่ายดายนะครับเออปกติเราจะต้องโดดมาฝั่งนี้เพื่อขึ้น checkpoint ตรงนี้เพื่อ <laughs> เนี่ยเราจะต้องโดดตามสีม่วงตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเหยียบ checkpoint แล้วก็เล่นให้ผ่านตรงนี้ไม่ต้องครับตอนนี้ครับเขามี ตัวช่วยพิเศษครับ <laughs> เขามีตัวช่วยพิเศษครับว้าว เว้ยเว้ยเว้ยล่วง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 หนักล่วงหนัก ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยโอ้ยมุมมองมันควบคุมยากมากเลยอะ มุมมองมันแบบเรามันตัวเล็กอะ เอิบเอิบ <laughs> เอิบโอเค โอ้มงมงมงอีกแล้ว no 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 ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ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  โอ้ขาดมีตัวช่วยผมจะไม่โลภนะครับผมจะไม่โลภผมจะไม่โลภผมจะไปเหยียบ checkpoint ให้ได้ก่อน โอเค โอเค เอาละผมจะมาเหยียบ checkpoint ให้ได้ก่อนโอเค มาละผมเหยียบ checkpoint ตรงนี้ได้แล้วผมขึ้นมาตรงนี้อ่ะฮะตรงไหนมี checkpoint อีกโอเคเจอละ เจอแล้วเจอแล้ว checkpoint checkpoint เหยียบอีกนะครับตรงนี้เรามาได้ไกลมากเลยครับว้าว <laughs> เรามาได้ไกลมากเลยครับว้าวเราเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งไม่ได้นะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมแบบเอ้พี่ลองเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งดูไม่ได้นะคือเป็นเกมที่เล็กที่สุดเนี่ยดูดิเล็กไหมอะ <laughs> ตัวเราโคตรเล็กเลย obby ยังเล็กอีก เอ่อมี checkpoint อีกไหมโอเคตรงไกลๆเลย อ่ะฮะ อ่ะฮะตรงนี้น่าจะถึงนะครับ สวยถึงแล้วก็โดดไปเองอีกสักนิดนึง โดดไปเอง เอาละ <gasps> น่าหวาดเสียวจริงๆโอเค โอ้โหนรกจัดจัดนรกจัดจัดไอ้ตรงเนี้ยโอ้เลเซอร์เต็มเลยอะเลเซอร์มันเยอะไป เอาละ โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่โดนไปหล่นนะนะไม่เอาไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอเค ตรงนี้รู้สึกว่าจะใช้ springboard ในการไปนี่ค่อนข้างยากลำบากเราต้องเดินไปเองนิดนึงตรงนี้เดินไป อ่าฮะ แล้วก็โดดขึ้นมาตรงมุมนี้น่าจะได้ ไม่น่าได้ เฮ้ยมาได้เลย อืมจากที่ผมลองมาก็ค่อนข้างนานนะครับผมก็รู้สึกว่าเกมมันบั๊กครับเราไม่สามารถไปจากตรงนี้ได้ถึงแม้ว่าเราจะมีอุปกรณ์ตัวช่วยนะครับกระโดดไปมันก็ช้าช้าเกินนะครับทำให้ไอเลเซอร์ตรงนี้นั้นมันตัดเราแล้วเราก็ตายนะครับเออค่อนข้างเกมนี้น่าจะเป็นมือใหม่นะครับอาจจะไม่เคยเล่นมาถึงด่านตรงนี้ของตัวเองด้วยซ้ำมันไม่รู้ว่าด่านมันผ่านไปไม่ได้หรือเปล่า ตรงนี้ถ้าเรากระโดดเนี่ยดูนะมันจะกระโดดข้ามได้ไหมฮึบฮึบก็ข้ามได้นะครับดูนะ น่ะแต่พอข้าม พอนะครับบ๊ายบายครับสำหรับวันนี้กดไลค์ผมด้วยนะครับถือว่าเป็นค่าหัวร้อนบ๊ายบายรักเสมอจุ๊บมั่วจุ๊บมั่ว <laughs> อยากซูมเข้าไปใกล้กว่านี้นะแต่มันซูมไม่ได้แล้วมันมีแต่ซูมออกเนี่ย จุ๊บมั่วจุ๊บมั่ว มั่ว